อ่ะหนูค่ะไม่ต้องให้พี่ค่ะชื่อบูโก้ค่ะ
ไม่ใช่แล้ว
แอบแอบแอบ
นะครับ
ครับก็ผมชื่อกิตครับ
ครับ
เออ
ครับก็เป็นแฟนกับเฟรมครับน้องเฟรม
เฮ้ยแต่กิจ
เอออันนี้เขาดูแมนแมนนะอืมเป็นแฟนกันนานยังคะ
อ๋อ อ๋อคือได้กันยัง
ครบครับน้องหกเดือนแล้วครับ
หกเดือนเองอ๋อ
คือ
อ๋อไวอยู่เนาะเป็นไฟ
ไม่รู้เลยเนาะพระอาทิตย์ขึ้นตอนไหนเนาะหกเดือนแรกเนี่ย อ้าว
คบกันหกเดือนเจอกันที่ไหนคะ
เจอกันก็เจอกันตอนแรกเนี่ยคุยในเฟซก่อนแล้วถึงจะ
อ่ะเจอกันในเฟซ
อืม
เจอ
อีกแล้ว
ครับ
นี่เรายังดีจะในเฟซของแตงโมอินสตาแกรม
เออ
ดิวกินกันเป็นวันๆไปอืม
ใช่ เหรอไม่
อืมอ่ะต่อต่อสิต่อ
แล้วแล้วคือไปไปทักเขายังไงไปทักเขายังไง
ก็ตอนแรกนะครับตามจีบน้องเขานานแล้วครับ
เอ้ยตาม
อ่า
เกือบ
จีบน้องเขานานแล้ว
เขามีอะไรที่น่าสนใจสำหรับคุณ
เกือบ
เขาต้องมีบางส่วนที่น่าสนใจกู
ก็
อะไรอะไรที่ดูแล้วแบบ
ว่า
ก็ตรงสเปกอะครับก็ชอบเขาด้วยแล้วก็
นี่อย่ามาส่งสายตาเขาสอง อยากตบปะเข้าใจมาอิจฉาไง นี่อีกคนที่กดเนี่ยเดี๋ยวตัวดีเลยนะคนที่กดชื่อเค
ตกมันละ เออ
ไม่เปิดจากทางบ้าน
เออ
เหมือนคนนี้ต้องมนพ่อดูอยู่เปล่าวันนี้ เป็นผู้ชายเป็นเป็นบ้า อ่า แต่ว่าแต่งหญิงแน่นเลยนะตอนนี้ อ่ะต่อต่อแนะนำตัวหน่อยค่ะ
อ่าท่านสุดท้าย
ชื่อเฟรมครับเป็นแฟนกับพี่กิตครับ
อ่า
โอ้ดูสิน้องเป็นแฟนกันนี่เป็นคู่จริงหรือเปล่าหรือเราเป็นคู่ปลอม
ลุกไหมลุกไหม ลุกหรือรับ
พูดจริงครับ
ฮะ
ๆไม่ต้องไปถามไลฟ์สไตล์เขาหรอกเขาก็ข้างขึ้นข้างแรมกันได้
ฮะ ไม่ใช่
จับฉลากกันได้เดี๋ยวนี้
บางทีบางทีเราก็แบบเออแบบเป็นคนที่แบบเป็นคนที่กล้าหาญแบบเป็นสไตล์ลุกไงนึกออกไหมแต่ถ้าเป็นรับก็แบบเหมือนว่าแบบเป็นสไตล์นิ่มนวลอะไรอย่างนี้เราไม่ได้หมายถึงอะไรเลย
ไม่ต้องถามน้องเขา เอ อ สาบานซิต่อไฟซิเนี่ย
ไม่ได้หรอกเดี๋ยวตกนรกเออเขาห้ามพูดคำโกหกนะฮะอ่ะ
เอ อ เออเดี๋ยวต้องม